ตู้เย็นยางเสื่อม เดี๋ยวจะสอนเคล็ดลับวิธีแก้ไขง่ายๆ เวลายางมันเสื่อมเนี่ย มันจะปิดไม่สนิท ถูกไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดขอบนี้กัน ก็คือเอาสกอตไบรท์เนี่ยถู มันอาจจะมีคราบสกปรกก็ได้
อย่างนี้เวลาเราปิดตู้เย็นน่ะ เห็นไหมมันต้องสนิทอย่างนี้ แต่พอยางมันเสื่อมเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ปัญหา เดี๋ยวให้ดูว่าจะแก้ปัญหากันยังไง ง่ายๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง
วิธีการต่อไปคือเอาน้ำร้อนเทใส่ขอบตู้เย็นให้มันเกิดการคืนตัวนะครับผม เรามาลองดูกัน เทอย่างนี้ เทอย่างนี้ สาดไปเลย สาดไปเลย เห็นไหมกลับมาสนิทเหมือนเดิม คือยางมันเสื่อมอ่ะ มันมีวิธีแก้ไขนะ อาจจะติดเบอร์หน่อยเพราะว่าผมนั่น ก็คือเอาน้ำร้อนสาด แล้วหายใส่กรวยแบบเมื่อกี้อ่ะ มันจะได้ลดแม่นๆหน่อย แล้วเดี๋ยวยางมันจะคืนตัวกลับมาอยู่ในสภาพเดิมครับ ลองเอาไปใช้ดู ถ้าใช้วิธีนี้แล้วยังไม่หายอีกก็เปลี่ยนยางไปเลย แต่ส่วนใหญ่มันจะมาจบที่เทน้ำร้อนใส่ครับ แล้วมันจะหายตามนั้น